ในวิดีโอนี้นะครับเป็นการพรีวิวแบบคร่าวๆเท่านั้นนะครับแน่นอนเราจะมาเจอกันอีกทีในรีวิวเต็มแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับใครที่อยากให้ผมทดสอบเรื่องอะไรนะครับทดสอบแบตเตอรี่ไหมอึดแค่ไหนการชาร์จไหมเร็วแค่ไหนหรือว่าทดสอบกล้องทดสอบเกมทดสอบสุดโหด ไม่ <laughs> ทดสอบสุดโหดที่ผมดูจากสเปคแล้วผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ทำนะครับน่าจะไม่ได้ทำแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำจริงๆผมขอสัก 2,500 ไลค์แล้วกันเอาผมว่าไม่น่าถึงอยู่แล้วนะครับถ้ามันไม่ถึงผมจะได้ไม่ทำนะครับเพราะว่าผมก็ขี้เกียจทำเหมือนกันมันสเปคมันแบบน่าจะเล่นกันทั้งวันทั้งคืนนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้ทดสอบด้านไหนต่างๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเก็บไปทำในรีวิวเต็มให้แน่นอนนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมเบลอีกแล้วนะครับถ้าเจอหน้ากันนั่นก็แปลว่าคุณกำลังอยู่ใน part ของสมาร์ทโฟนนั่นเองแล้ววันนี้ผมอยู่กับ Redmi 9 ตัวนี้นี่เองนะครับนี่คือสมาร์ทโฟนใน rate ราคาเริ่มต้นที่ผมมองว่าคุ้มค่าที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยจับสมาร์ทโฟนในราคานี้มาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของสเปค performance ต่างๆนะครับไม่ใช่แค่หน่วยประมวลผลเท่านั้นที่รู้สึกว่าคุ้มค่าแต่เรื่องของหน้าจอเฮ้ยขนาดก็ใหญ่นะครับเรื่องของแบตเตอรี่โอ้โหอันนี้ก็จัดเต็มหรือว่าองค์รวมต่างๆที่ประกอบกันมาเป็นตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเกินราคาไปเยอะนะครับราคาเปิดตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ย 3,899 บาทไทยนะครับคุณจะได้ตัว RAM 3 GB หน่วยความจำ 32 GB นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยใช้ตัวเดียวกับผมเลยนะครับเป็นตัวที่อยู่ในมือผมตอนนี้นี่คือรุ่น RAM 4 GB หน่วยความจำ 64 GB ถ้าอยากใช้กันยาวๆผมว่าตัวนี้ดีกว่านะครับราคาก็จะขยับมาเป็น 4,599 บาทไทยซึ่งผมกล้าพูดตอนนี้เลยว่าราคานี้ไม่มีตัวไหนให้อะไรต่างๆมาได้เท่ากับตัวนี้อีกแล้วนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ถูกแกะออกมาจากซีลเลยนะครับผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้จะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับขออนุญาตหยิบมีดเลยแล้วกันมาแกะเลยจึ๊บ นี่จ้วงลงไปนะครับไม่ต้องเกรงใจใคร ขาดเดี๋ยวมันไม่สวย <laughs> เดี๋ยวมันไม่สวยนะอึด ติดอะไรมาเนี่ยเอ้ยมันแน่นเกินโอเคมา ไปครับไปครับ ไปครับโอเคแกะแค่นี้พอนะครับจะได้ไม่ต้องโบ๊ะบะจนเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะขาดซะหมดโอเค แน่นมากนะครับคือกล่องมันค่อนข้างแน่นมากด้วยความที่เขาอัดแน่นสิ่งต่างๆมาให้แน่นอนนะครับมันเลยแน่นกันขนาดนี้นะครับต้องไหลลงนี้ ตึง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  ตึงตึงลีลาวะ <laughs> เอาเลยดีกว่านะครับ ไปเลยดีกว่าครับ นี่แกะมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านในของตัวนี้ก็ประกอบด้วยนี่ครับกล่อง ซึ่งในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ เปิดด้านนี้ปั๊บนี่เราจะเจอกับเข็มจิ้มซิมเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วเปิดมาอีกทีนึงนี่จะเจอกับในส่วนของคู่มือ User Guide นะครับ แล้วก็ Warranty Card นะครับ หรือว่าใบรับประกันต่างๆ คู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ สามารถอ่านได้นะ แล้วต่อมาครับ โอ้โห แถมเคสด้วยอ่ะ ราคาเท่าไหร่นะ เริ่มต้น 3,899 แถมเคส โอ้โห เกินไปแล้วพี่ อ่ะ เคสก็เป็นเคสใสแบบนุ่มนิ่มแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ปกติแล้วผมจะเจอเคสแบบรมดำหรืออะไรอย่างนี้นะ พวก Redmi xiaomi เนี่ย แต่ว่าตัวนี้เป็นเคสใสนะครับ ซึ่งโอเคเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ แล้วต่อไปครับก็จะเจอกับตัวสมาร์ทโฟนของเรานั่นเอง ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ผมจะเก็บไว้แบบให้ผมไม่เห็นตัวสีด้วยนะ คือสีเนี่ยผมเห็นแล้วล่ะว่าข้างหลังกล่องเนี่ยมันเขียนชื่อว่า Sunset Purple นะครับ แต่ผมยังไม่อยากเห็นว่าหน้าตาสีเป็นยังไง โอเค แล้วต่อมาครับมาดูว่ามีอะไรต่อ นี่ก็จะมีในส่วนของสายชาร์จนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสายชาร์จแบบ USB Type C ครับทุกคน แน่นอนไม่ต้องดูแล้วครับว่าพอร์ตตัวเครื่องเป็นอะไร เพราะว่าสายชาร์จเนี่ยเป็น USB Type C นะครับ แล้วความยาวเนี่ยก็อยู่ประมาณโอ้มาตรฐานเลยนะ เกือบประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ 90 เซนถึง 1 เมตร ก็ถือว่าเป็นสายชาร์จที่มีความยาวมาตรฐานนะครับ แล้วเรื่องของความหนาก็กลางๆนะครับ ไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นสายชาร์จปกติทั่วๆไป แต่ว่า มันเป็น Type C ใน rate ราคานี้ไง มันเกินเบอร์ไปเยอะนะครับเดี๋ยวเก็บสายก่อนแป๊บหนึ่งโอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมาครับในส่วนของอะแดปเตอร์หรือว่าตัวจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นอะแดปเตอร์แบบ 10 วัตต์นะครับ หรือว่า 5 โวลต์ 2 แอมป์นั่นเองนะครับ ขนาดจิ๋วๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห นี่ก็คือของทั้งหมดในกล่องเลยนะครับ ปกติแล้ว redmi เนี่ยจะไม่แถมพวกหูฟังอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยลด cost หูฟังไปยัดสเปคมือถือแทน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ โอเคล่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาแล้วนะครับ คุณต้องได้แบบนี้นะครับ มีเคส มีอะแดปเตอร์ชาร์จ 10 วัตต์นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ USB Type C ยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับ คู่มือ Quick Start Guide Warranty Card ต่างๆนะครับ มีประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ต้องมีสมาร์ทโฟนของเราด้วยปิดท้ายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของก่อนแล้วกันนะครับบอเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตเหลือไว้แค่ตัวสมาร์ทโฟนกับเคสใสแล้วกันนะครับ มาเริ่มดูตัวสมาร์ทโฟนกันเลยดีกว่านะครับ กับ Key Feature ทั้งหมดที่เขาแปะเอาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ส่วนสเปคแบบละเอียดเดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ด้านข้างตอนนี้เลยนะครับ มาเริ่มกันตั้งแต่กล้องนะครับ ตัวนี้ให้กล้องหลังมา 4 ตัวเลยเหรอ โอ้โห 4 ตัวเลยนะ ราคา 899 ได้กล้องหลัง 4 ตัวเลยแล้วความละเอียดก็เยอะนะครับ 13 ล้านพิกเซล แล้วก็มี Ultra Wide ด้วย แล้วก็มี macro ด้วย เกินอะราคานี้ส่วนใหญ่เนี่ยให้กล้องมาสักตัว 2 ตัวนี่ถือว่าเก่งมากแล้ว แต่ว่า Redmi 9 ตัวนี้ให้กล้องมาถึง 4 ตัวคุณ แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ให้มาสูงถึง 5,020 มิลลิแอมป์อนะครับโอ้โหเยอะไปไหนเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของการชาร์จตัวนี้รองรับ 18 วัตต์เลยเหรอ แต่ว่าอะแดปเตอร์เมื่อกี้ให้มา 10 วัตต์นะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณอยากชาร์จเร็วเนี่ยคุณต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มนะครับ ซึ่งอันนี้ผมรับได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซีเรียสมากก็ใช้อะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาไว้ก็ได้อะแดปเตอร์ 18 วัตต์เนี่ยราคาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เกิน 1,000 หรอก ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอที่ 6.53 นิ้วเดียวนะ Full HD Plus เหรอ ตายแล้วครับอย่างนี้ ตายแน่นอนครับ Full HD Plus คือราคานี่ผมไม่เคยเห็นเลยนะ นอกจากแบรนด์ redmi นะครับที่ให้จอ Full HD มาส่วนใหญ่นี่เป็นแบบ HD นะครับ ก็จะดู YouTube ได้ 720p นะ แต่ว่าตัวนี้ดู YouTube 1080 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าดูคอนเทนต์อื่นๆ อย่างเช่น Netflix เป็นยังไงนะครับ เป็น Dot Drop Display นะครับ โอ้โห เกินว่ะ เกินเบอร์นะครับ แล้วหน่วยประมวลผลนะครับเป็น Helio G80 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย G80 ผมบอกได้เลยครับ แรงกว่า Snapdragon 439 เยอะนะครับ แล้วก็น่าจะเทียบเท่าได้กับ Snapdragon 665 ได้เลย จากที่ผมลองเช็ค benchmark ต่างๆ มาในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ที่ใช้ Helio G80 เนี่ย ตัวนี้สู้ 665 ได้เลยนะครับ โอเค เอาเป็นว่านี่คือฟีเจอร์หลักๆนะครับ แล้วก็สเปคคุณคงอ่านไปหมดแล้วนะครับ เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ นี่แกะมาอย่างนี้แล้วก็ ว้า <laughs> ฝาหลังนี่โหสีแบบจี๊ดมากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกมาก่อนแล้วกันจะได้เห็นสีจริงๆนะครับว่ามันเป็นยังไง ซึ่งเวลาแกะมือถือใหม่ๆเนี่ยผมไม่เคยเบื่อนะครับ ผมรู้สึกดีมาก เอ้านึกว่าเป็นรอยนะตอนแรกเฮ้ยมันเว้นเว้าเหวอไว้เลยนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นรอยพลาสติกนะ ไม่ใช่นะครับ โอเค ทิ้งไปนะครับ แล้วก็เหลือตรงนี้แกะออกมาอีกนะครับให้มันหมดไป โอ้ว้าว ว้าวคุณผู้ชมครับ สีคือแบบ เฮ้ย มันเหมือนจะเป็นสีเดียวนะ แต่ไม่ใช่ครับ มันยังมีแอบแบบ gradient เล็กๆน้อยๆครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน ด้านล่างจะเป็นสีม่วงนะครับ เฮ้ย มันสวยเหมือนกันนะ แล้วมันเป็น texture แบบด้านๆด้วยนะครับ คือแน่นอนเรื่องของรอยนิ้วมือเนี่ย ไม่มีครับ ไม่เกิดขึ้นแน่นอน คือดีมาก คุณสามารถที่จะถือแบบไม่ต้องใส่เคสก็ได้อะ เอาเรื่องเลยนะ คือไม่จำเป็นต้องใส่เคสก็ได้นะครับ มันไม่เป็นรอยนิ้วมือแน่นอน แล้วสัมผัสค่อนข้างดีเลยอะ เฮ้ย จับครั้งแรกคือรู้สึกเข้ามือเลยนะครับ น้ำหนักก็ มีอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้หนักหนาขนาดนั้น ถ้าเทียบกับขนาดหน้าจอนะครับ ถือว่าโอเคเลยอะทำ balance น้ำหนักออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เรื่องของดีไซน์ฝาหลังเนี่ย โอ้โห ผมว่าผ่านเลยนะ เพราะว่าผมชอบมือถือที่เป็น texture แบบด้านนะครับ แล้วตัวนี้เป็นแบบ unibody นะครับ เป็นพลาสติกทั้งตัวนะ ไม่ได้เป็นพวกอลูมิเนียมอะไรนะครับ ราคาแค่นี้คุณเอาอะไรมากมายนะ เป็นพลาสติกทั้งตัวเลยนะครับ เรื่องของดีไซน์กล้องนะครับ คุณจะเห็นว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะ แล้วก็การจัดเรียงเป็นแบบนี้นะครับ กล้องหลัง 3 ตัว แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านข้าง แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วย ใช่ครับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ โอ้โห ราคานี้ให้อะไรมาเยอะแยะวะเนี่ยอะโอเคครับ แล้วนอกจากนี้ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็ไม่ได้หนาเลยนะครับ แต่ว่ามาดูกันว่าตัวเคสของเขาเนี่ยจะปกป้องตัวกล้องได้หรือเปล่านะครับ แบบนี้ปั๊บนี่ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย ได้อยู่นะเนี่ย คือตัวเคสเนี่ยหนากว่าตัวกล้องเยอะเลยนะครับ คุณสามารถที่จะวางบนโต๊ะได้แบบสบายใจเลยนะ คุณจะกลิ้ง คุณจะถูไถสไลด์ไปมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวกล้องไม่เป็นรอยนะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยตัวเคสก็ลอยขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้คุณวางคว่ำหน้าแบบนี้ ได้แบบสบายใจโดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่าหน้าจอจะเป็นรอยนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยติดฟิล์มมาให้ด้วยครับทุกคน ติดฟิล์มมาให้เลยครับ โอ้โห ราคาแค่นี้คือให้อะไรมาเกินตัวไปเยอะ ฟิล์มก็มีให้ เคสก็มีให้นะครับ โอเค โอ้โห เอาเรื่องว่ะเดี๋ยวมาดูพอร์ตรอบตัวเครื่องกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนมีในส่วนของไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนเหรอ โอ้โห เอาจริงอ่ะ มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี IR Blaster ยังจะมีอีกเหรอเนี่ย ราคาแค่นี้ โอ้โห มีมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในบ้านนะครับ แอร์ ทีวี เครื่องเล่น DVD นะครับ ที่มันสามารถใช้รีโมทคอนโทรลได้ที่เป็นอินฟราเรดเนี่ย คุณสามารถใช้ตัวนี้แทนได้เลยนะครับโหโหดมากนะครับ ด้านข้างครับก็จะมีในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ ซึ่งปุ่มเนี่ยไม่งอกแงกเลยนะครับ ไม่เหมือนราคา 3,000 4,000 น่ะ คือปุ่มมันแน่นมากเหมือนราคาประมาณสัก 6-7,000 ได้เลยนะครับ งานประกอบค่อนข้างดี texture ดีมาก ด้านนี้ก็จะมีในส่วนของช่องใส่ซิมนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นช่องใส่ซิมแบบไหนผมหยิบเข็มจิ้มซิมมาปั๊บหนึ่งนะครับ ปั๊บนี่เป็นช่องใส่ซิมโอ้โห3ช่องอีกอะโอ้ให้อะไรมาเยอะแยะนะครับ คุณสามารถใส่ได้ 2 ซิมกับอีก1 micro SD card ได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้เป็น 4G นะ ไม่ใช่ 5G นะครับ บอกไว้ก่อนเผื่อใครถามไถ่เนาะราคาแค่ 3,000 คุณยังจะเอา 5G กันเนี่ย <laughs> นะ เอาเป็นว่าให้มาขนาดนี้ก็เกินเบอร์ไปเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค ในส่วนของพอร์ตด้านล่างนะครับ อุ้ยเผลอไปเปิดเครื่องแล้วนะครับ เป็น MIUI 11 นะเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนี่ยมาดูพอร์ตกันต่อนะครับ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของลำโพงนะครับ เป็นลำโพง 1 ตัวอยู่ตรงนี้ พอร์ตชาร์จเป็น USB Type C นะครับ มีไมโครโฟนไว้สำหรับสนทนาสายแล้วก็อัดเสียง แล้วก็มีพอร์ตรูหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรยังคงมีมาให้นะครับ คือโดยรวมแล้วเนี่ยดีไซน์คือแบบมือถือค่อนข้างบางเลยนะ ถ้าเทียบกับแบตเตอรี่ 5,020 มิลลิแอมป์อผมว่าเครื่องค่อนข้างบางแล้วก็เบาพอสมควรเลยนะครับ โอเคละไหนๆก็เปิดหน้าจอมาแล้วนะครับ มาดูในส่วนของหน้าจอกัน เต็มตามากนะครับ 6.53 นิ้วเป็นแบบ water drop แบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นดีไซน์ที่เราน่าจะคุ้นชินกัน ส่วนขอบต่างๆเนี่ยก็แอบแอบหนานิดหน่อย แต่ผมรับได้นะ ราคานี้ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับ MIUI 11 แน่นอน มันมีภาษาไทยนะครับ มันรองรับภาษาไทย เพราะว่ามันเป็นแบบ global นะครับ แล้วตัวนี้ครับโอ้ เดี๋ยวนะ คือผมแบบผมช็อกนิดนึงครับ คือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยถามหา 5G เนี่ยแน่นอนมันรองรับ 5G ไม่ได้ แต่ว่า Wi-Fi ครับ รองรับ 5 GHz โอ้โห ตายแล้วครับ อย่างนี้ค่ายอื่นเขาขายกันยังไงอะคือ Wi-Fi 5 กิกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วราคานี้ไม่มีนะครับ ผมไม่เคยเจอนะครับ ใน rate ราคา 3,000 เนี่ย ไม่มีนะครับ ตัวนี้มี Wi-Fi 5 กิก เกินไปปะวะ โอเคนั่นแหละมันต่อ Wi-Fi 5 กิกได้ครับ ผมต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ลองใส่ password แบบคร่าวๆนะครับ มอเตอร์สั่นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่าด้วย rate ราคาครับมันก็ไม่ได้แบบดีเลิศประเสริฐศรีมากนะ คุณไม่ต้องคาดหวังเยอะว่ามันจะแบบโอ้สั่นเท่ากับเทียบเท่าตัวท็อปนะครับ มันก็ ประมาณนึงอะราคานี้มันก็แบบอึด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 นิดหน่อยนะครับ มันไม่ได้แบบกึกกักกึกกักขนาดนั้น เดี๋ยวต้องไปลองใช้งานจริงๆดูก่อนว่ามันจะขนาดไหน โอเค ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนของการตั้งค่านะครับแล้วผมจะลัดไปตอนที่เข้าไปหน้า home screen ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูฟีเจอร์ด้านในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปโอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เข้ามาถึงหน้า home screen ได้แล้วนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ ขอเป็น feeling การ touch เลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือแบบครั้งแรกที่ได้จับตัวนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าฟิล์มมันอาจจะยังมีความเหนียวเหนียวอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ลอง touch ดูนะครับ มันก็ สม rate ราคา มันก็ไม่ได้แย่นะ เอาจริงๆนะครับ ลองกดไปดูการตั้งค่าสิ ปัดขึ้นปัดลงสิ มันก็ไม่ได้แย่นะ เอาจริงๆครับ คือตอนแรกผมคิดว่าพอราคามันถูกปั๊บ พวก feeling การ touch อะไรแบบเนี้ย มันจะมันจะค้าง มันจะหน่วงๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่า ก็พอได้นะ เดี๋ยวต้องไปลองใช้จริงดูอีกทีครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าแว็บแรกเนี่ยผมรู้สึกเลยว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ มันก็สามารถใช้งานได้อยู่นะ มันไม่ได้รู้สึกว่าหน่วงช้าอะไรเลยอะ่ะ มันก็โอเคอยู่นะเนี่ย กดปุ๊บกดปั๊บเนี่ยเห็นปะ touch ขึ้น touch ลง อาจจะมีนิดนึงนะอาจจะมีนิดนึง ด้วย rate ราคานะผมโอเคแล้วอะคือ feeling การ touch ค่อนข้างใช้ได้ มาดูเรื่องของมอเตอร์สั่นครับเมื่อกี้เนี่ย ผมพิมพ์ไปนิดนึงไงก็เลยไม่รู้สึกว่าเวลาพิมพ์เร็วๆเยอะๆมันจะเป็นยังไงนะครับ มอเตอร์สั่นมันจะเป็นแบบอึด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 นิดนึงครับ คือผมลองพิมพ์มาได้สักพักแล้วนะครับ แบบเร็วๆแบบนี้เนี่ย คือผมไม่เจออาการที่ผมเคยเจอใน Redmi Note 9 นะครับ ที่แบบเวลาพิมพ์เร็วจัดๆ แล้วมันจะแบบมีบางตัวหายไปนะครับ ไม่สั่น ค้างบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ย พิมพ์มาสักพักเนื้อเนี่ยยังไม่เจอเลยนะครับ อาการแบบ redmi note 9 เฮ้ยทำไมมันดีกว่าวะ อันนี้พูดจากใจจริงเลยนะครับเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนั้นนะ คือเหมือนมอเตอร์สั่นมันทำมาตอบสนองได้ดีกว่าเหรอผมงงมากครับตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วคือทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับคือ feeling มอเตอร์สั่นดีนะครับคือมันแค่มันไม่เอ๋อไม่ค้างเนี่ยโอเคแล้วส่วนสั่นลักษณะแบบไหนเนี่ยคุณต้องไปลองด้วยตัวเองอันนี้ผมบอกได้แค่ว่ามันเป็นแบบอึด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 เหมือนมือถือราคา 4-5 พันทั่วๆไปนะครับไม่ต่างกันเลยโอเคมาดูในส่วนของฟีเจอร์ดีกว่านะครับอย่างที่บอกไป Wi-Fi รองรับ 2 คลื่นความถี่นะครับทั้ง 2.4 GHz และ 5 GHz ซึ่งผมเนี่ยอยากรู้มากว่ามันความเร็วเท่าไหร่นะครับใน 5 GHz เนี่ยแต่ผมขอเช็คผ่านเบราว์เซอร์แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันต้องโหลดแอปอะไรอีกมันเสียเวลานะครับเรารีบครับเราอยากเช็คเลยตอนนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยโอ้โหพี่ครับ นี่คือ Wi-Fi 5 GHz นะ ดาวน์โหลดนี่ 300 เมกแล้วครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงเหมือนกันนะเนี่ย ความเร็วในการอัปโหลดก็ 200-300 เหมือนกันเหรอโอ้โห200 กว่าครับไปแล้วครับเกือบ 300 โอ้โห แรงมากนะครับเนี่ย รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ค่อนข้างแรงเลยนะครับ โหเอาเรื่องนะครับพี่น้อง ไม่ธรรมดาครับตัวนี้ไม่ธรรมดาแล้วตอนแรกผมคิดว่าน่าจะอยู่สัก200 ต้นๆ100 ปลายๆอะไรแถวๆนี้นะครับใน rate ราคานี้นะ โหแต่ว่าตัวนี้รับไปถึง300 เมกะบิตต่อวินาทีได้เลยครับ โหดมากโหดมากนะครับอันนี้คือใช้งานได้จริงนะครับไม่ได้ว่าทำมาหลอกๆนะคือเร็วจริงนะครับแล้วใช้งานได้จริงๆด้วยอ่ะเกินเบอร์ไปเยอะนะครับและยังมีอะไรให้เราเล่นอีกไหมนะครับด้านบนตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับปรับแสงสว่างอัตโนมัติมีอยู่แล้วนะครับโหมดมืดมีมาให้นะครับในส่วนตรงนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมมีการอัดวิดีโอหน้าจอนะครับแล้วก็มีการปล่อย hotspot ซึ่งการปล่อย hotspot เป็นยังไงผมลองกดเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะในส่วนของการปล่อย hotspot Wi-Fi นะครับตัวนี้สามารถที่จะปล่อยได้แค่คลื่นความถี่เดียวนะครับ 2.4 GHz นะซึ่งราคาแค่นี้คุณไม่ต้องคาดหวังไปแล้วว่ามันจะปล่อย5 กิกได้นะครับมันแค่นี้ก็เกินเบอร์ไปเยอะแล้วนะครับโอเคมีอะไรให้เล่นอีกไหมอะ คือส่วนใหญ่แล้วMiเนี่ยมันก็หน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับพวกฟีเจอร์การใช้งานเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการควบคุมในลักษณะพิเศษเนี่ยก็จะมีเกมเทอร์โบมีเหมือนกันนะครับการตอบกลับด่วนพื้นที่ทับซ้อนนะครับมีมาให้เหมือนกันเลยแล้วก็โหมด light หรือว่าโหมดที่มันใช้งานง่ายๆเนี่ยตัวนี้ก็มีมาให้นะครับพื้นที่ทับซ้อนหรือว่าการแบ่งพื้นที่จากสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ยให้กลายเป็นแบบ2พื้นที่มีแอป2บัญชีอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับหรือว่าการโคลนแอปพลิเคชันนะครับมันจะทำได้เหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับมี UI เนี่ยคุณจะโคลนกี่แอปก็ได้นะครับที่สามารถลงได้โคลนได้เลยเฮ้ยแต่ว่าแอบเห็น Netflix ครับขอเข้าไปดู Netflix หน่อยแล้วกันด้วยความที่ตัวนี้ไม่ว่ายังไงยังไงเนี่ยมันดู YouTube ได้ 1080p อยู่แล้วนะครับแต่ผมอยากรู้มากว่า Netflix เนี่ยมันดูได้ความละเอียดเท่าไหร่นะครับปั๊บกดเข้าไปเลยครับมาดูในส่วนของเพิ่มเติมนะครับและเข้าไปที่การตั้งค่าแอปนะครับและเลือกไปที่คำว่าคุณสมบัติทางเทคนิคครับกดไปปั๊บ โอ้โห ถึงกับตบโต๊ะครับคุณผู้ชม ผมช็อกจริงนะเนี่ยคือแบบคุณจะเห็นได้ว่า YY ครับอยู่ที่ Security Level L1 ครับคุณผู้ชม โอ้โหแล้วแบรนด์อื่นเขาจะขายยังไงอะพวก inter brand นี่ไม่ต้องขายแล้วครับราคา 4,000 เนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากดูคอนเทนต์น่ะ Netflix คุณ L1 อ่ะคุณดูดิ Full HD อ่ะ โอ้โหคุณครับอย่างนี้ inter brand ต่างๆเนี่ยแซมออตโดโบวี่อะไรเงี้ยที่แบบแบรนด์ดังๆอ่ะ เฮ้ยราคานี้เขายัง L3 อยู่เลยนะเขายังดูความละเอียดสูงไม่ได้แต่ว่าตัวนี้ดูได้ครับ ตายแล้วครับตายแล้วอย่างนี้ตายแล้วคุณผู้ชมครับตายแล้วนะมาดูฟีเจอร์อื่นๆมีอะไรให้เล่นอีกไหมมีอะไรให้เล่นอีกไหมไปดูการเชื่อมต่อและการแชร์นะครับตัวนี้มีในส่วนของ Wi-Fi Direct ไหมน่าจะมีอยู่แล้วนะครับในส่วนของ Wi-Fi ตรงนี้เนี่ยแล้วก็เลือกไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ นี่มี Wi-Fi Direct มาให้ด้วยนะครับ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องมากครับมีให้ทุกอย่างเลยนะในส่วนของแอปฟีเจอร์เครื่องมือของเขาเนี่ยตรงนี้ก็มีมาให้ครบนะเห็นปะรีโมทมีเนี่ยไว้ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เพราะว่ามี IR Blaster เข็มทิศมีให้นะครับมีวิทยุด้วยนะครับแล้วก็สามารถสแกน QR code ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวมีมันสามารถที่จะสแกน QR code ได้อยู่แล้วนะครับเปิดกล้องก็สามารถสแกน QR code ได้เหมือนกันนะครับคือมีมาให้ครบเหมือนกับตัวท็อปทุกอย่างเลยอะ เฮ้ยแล้วมาดูในส่วนของตัวมือถือนิดนึงครับว่า64 กิกเนี่ยเหลือใช้จริงเท่าไหร่นะครับเหลือใช้จริงประมาณ48 กิกนะครับจาก64นะซึ่งอันนี้ผมโอเคมากเพราะว่าระบบของเขาเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นเยอะนะครับมันเหลืออยู่48 กิกใช้ได้เลยแล้วมันใส่ micro SD card ได้อีกอ่ะแล้วมันใส่2ซิมได้อีกอ่ะพื้นที่ระบบ12 กิกนะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อตัว32 กิกไปเนี่ยคุณจะเหลือประมาณสัก18 กิกนะครับซึ่งมันอาจจะไม่พอนะครับผมแนะนำว่าถ้าคุณจะซื้อนะคุณซื้อตัว64ดีกว่านะครับมันจะได้ลงแอปพลิเคชันได้เยอะๆนะครับแล้วก็เก็บรูปภาพเก็บไฟล์ต่างๆได้เยอะใช้งานระยะยาวได้โอเคกว่าซื้อทั้งทีซื้อ64 กิกไปเลยดีกว่าเพิ่มเงินแค่700เองนะครับกัดฟันนิดนึงครับซื้อเลยผมว่าตัวนี้คุ้มแล้วนะครับจากที่เช็คหลายๆอย่างมาโคตรคุ้มนะครับเดี๋ยวเปิดเสียง YouTube ไปฟังกันเล็กน้อยดีกว่าว่าลำโพงที่ได้เป็นยังไงนะครับ ถ้ามันเป็นลำโพงคู่ผมจะตกใจกว่านี้อีก <laughs> เป็นลำโพงเดี่ยวนะเป็นลำโพงเดี่ยวผมรอเพลงที่ผมฟังบ่อยๆนะ ลำโพงอาจจะแห้งๆนิดนึงนะครับแต่ว่ารับได้นะราคาแค่นี้ ความดังอาจจะไม่ได้ดังที่สุดนะครับพอใช้ได้ คือเท่าที่ฟังเนี่ยลำโพงพอใช้ได้แต่ว่าเสียงอาจจะแห้งๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าด้วยราคาแค่นี้ผมว่าเอาไปใช้งานทั่วๆไปน่าจะใช้ได้นะครับพวกเสียงเรียกเข้าอะไรอย่างเงี้ยพอมีสายเข้ามาลำโพงมันมีความดังมากพอที่จะให้คุณเนี่ยได้ยินเสียงเรียกเข้านะครับเอาเป็นว่าถ้าดูคอนเทนต์เนี่ยด้วยความที่ตัวนี้เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับถ้ามันเป็นลำโพงคู่ผมกรี๊ดแตกแน่นอนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันอีกทีในรีวิวเต็มนะครับว่ามันประมาณไหนอะไรยังไงเดี๋ยวอันนี้คือแบบ first impression จัดๆเลยนะครับมาดูเรื่องของกล้องกันดีกว่ามาโอ้โหนี่แค่ฟีเจอร์ด้านอื่นนะคือผมแบบ ตกใจมากอ่ะมันเกินเบอร์อ่ะแล้วเริ่มต้น 3,800 อ่ะคุณมีกล้องตั้ง4ตัวแบบเนี้ย มันหาไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของกล้องหลักนะครับ มีฟีเจอร์คล้ายๆกับในกล้องของตัวสมาร์ทโฟน Redmi ราคาแพงกว่านี้นะครับ เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็น HDR AI นะครับ หรือว่า filter Beauty มีมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีกล้อง Ultra Wide นะครับ เปลี่ยนได้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งมุมมองภาพก็จะกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถซูมได้ 2 เท่า เป็นการซูมแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีโหมดภาพบุคคลหรือว่า Portrait นะครับ มีมาให้หน้าชัดหลังเบลอ หรือว่าการถ่ายแบบ Cinematic นะครับ มันก็จะเปลี่ยนอัตราส่วนภาพเป็นแบบกรอบภาพยนตร์แบบนี้ มีมาให้เหมือนกับตัวท็อปเรือธงของเขาเลยอะฟีเจอร์เดียวกันเด๊ะๆนะครับ แล้วก็มีโหมด Pro นี่โหมด Pro นะครับ ก็มีฟีเจอร์คล้ายๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเฉลี่ยแสงนะครับทั้งภาพอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของการแสดงจุดโฟกัสนะครับ หรือว่า peaking focus ก็คงยังมีให้เหมือนเดิมเลยนะ คือเป็นส่วนของซอฟต์แวร์ คือเขาอยากจะใส่อะไรมาให้ก็ใส่ได้อะคือแบบโหไม่มีกั๊กเลยนะครับ ไม่เคยกั๊กเลย มีฟิลเตอร์มาให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของการปรับตั้งค่าเนี่ย white balance ก็ปรับเป็น preset ได้ แล้วก็ปรับเป็นค่าตามใจได้นะครับ 8,000 ถึง 2,000 อันนี้ปรับได้อยู่แล้วนะครับ auto focus manual focus ปรับได้นะครับ เรื่องของ speed shutter เนี่ยตัวนี้ลากได้ยาวที่สุดนะครับอยู่ที่ 30 วินาที 30 วินาทีนี่ก็เยอะมากนะครับสำหรับมือถือ rate ราคานี้เนี่ยคือซอฟต์แวร์ไม่กักจริงๆครับ ในส่วน ISO นะครับหรือว่าค่าความไวแสงเนี่ยตัวนี้ดันได้สูงสุด 3,200 นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะครับแล้วก็เปลี่ยนเลนส์กล้องได้ตรงนี้นะครับได้เลย ในส่วนของการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ไม่มีไฟล์ RAW นะถ้ามีไฟล์ RAW ก็คงจะร้องไห้กว่านี้อีกเยอะนะครับคือจะเก่งไปไหนเนี่ยมันจะเกินเบอร์ไปแล้วนะครับแล้วมาดูในส่วนของงานวิดีโอบ้างดีกว่านะครับวิดีโอก็มีวิดีโอ beauty นะตรงนี้นะครับสามารถถ่ายได้ในกล้องหลังเหมือนกันนะครับวิดีโอ ultra wide ถ่ายได้ด้วย โอ้บางมือถือสมาร์ทโฟนนะครับราคาแค่นี้มีกล้อง ultra wide แต่ถ่ายวิดีโอไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้ครับ เกินไปเยอะเอาจริงในส่วน resolution นะครับก็มีตั้งแต่ 1080p นะครับแล้วก็เฮ้ยแป๊บนึงนะ มือผมไปโดน macro เว้ยเฮ้ยแล้ว macro ก็ถ่ายวิดีโอได้อีกเหรอเนี่ยโอ้ ตายแล้วครับคุณผู้ชมครับ macro ก็ถ่ายวิดีโอได้ครับแล้วความละเอียด 1080p ครับคุณผู้ชม โอ้ 1080p อ่ะสำหรับกล้อง macro ถ่ายได้นะครับแล้วในส่วนของกล้องหลักก็ 1080p 30 เฟรมนะครับถ่ายได้สูงสุดเท่านี้นะ Ultra Wide ครับก็ 1080p 30 เฟรมเหมือนกันนะคุณ โอ้ยตายแล้วครับพี่มันแบบผมไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจากว่าตายแล้วครับแบบมันโกงเกินนะครับ ทุกคนมันโกงเกินไปครับเนี่ย macro ก็1080 30อ่ะจริงๆครับ การตั้งค่าครับไปดูในส่วนของการตั้งค่าครับ ก็มีฟีเจอร์มาให้ครบเลยนะ คล้ายๆกับ MIUI ทุกตัวเลยนะครับ จะมีการลดแถบลายค่าเฮิร์ตต่างๆเนี่ย เวลามีไฟกระพริบนั่นนู่นนี่ สมมติคุณถ่ายในที่ที่แบบมีหลอดไฟนีออนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจอแบบแสงกระพริบกระพริบ คุณเปิดฟีเจอร์นี้ไว้ก็ได้นะครับ มันจะช่วยลดแถบลายของแบบเวลาที่มันขึ้นเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย มันจะมีนะครับ มันสามารถที่จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ คือก็มีฟีเจอร์มาให้ค่อนข้างครบเลยอะวิดีโอสั้น ฟีเจอร์ลูกเล่นเขาก็มีนะครับ แต่ว่าเหมือนจะไม่มี Vlog Mode นะ ถ้ามีก็โกงอีกแล้วอ่ะ มันจะโกงเกินไปแล้วอ่ะ ถ้ามีนะ โอเค แล้วก็มีวิดีโอ slow motion นะครับ ก็มีแค่เท่านี้เลยนะครับ ไม่ได้มีแบบว่าให้เลือก frame rate เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ โอเค ในส่วนงานกล้องหน้านะครับ ก็สามารถถ่ายวิดีโอได้นะ ความละเอียด 1080p 30 เฟรมนะครับ เหมือนกัน ในโหมดกล้องหน้าก็มี HDR มาให้ มี Beauty เหมือนเดิมเลยนะครับ มีมาให้เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็โหมดบุคคลก็มีมาให้เหมือนกันในกล้องหน้านะครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ชัตเตอร์ด้วยฝ่ามือก็สามารถเลือกเปิดปิดได้นะครับ ถ้าเปิดปั๊บเวลาคุณชัตเตอร์ นี่เป็นไง ไอ้ยะดูกันคร่าวๆนะครับ ชัตเตอร์ด้วยฝ่ามือก็สั่งงานได้ อันนี้คือมาดูซอฟต์แวร์กันขำๆนะครับ คือเรื่องแรกก็ตัดขอบก่อนเลย ตัดขอบก็แม่นนะ <laughs> เอายิงแม่นเลยนะเนี่ย คือไม่รู้จะพูดยังไง คือแม่นเลยครับ แต่ว่าในนี้มันแสงน้อยนิดนึงครับ คือเห็นในกล้องในสว่าง แต่ว่าจริงๆนะ ในห้องนี้ค่อนข้างมืดเลยนะครับ เลยจากไฟไปนี่ก็มืดตื้อๆแล้วนะครับ คือจะเห็นได้ว่ามันตัดขอบค่อนข้างแม่นเลย ไม่ฟุ้งด้วยนะครับ ตายแล้วครับ พอแล้วครับ ไม่อยากเช็คเยอะแล้วครับ โอเค เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยกล้องให้มาครบทุกตัวแล้ว ใช้งานได้ทุกตัวนะครับ macro ใช้ได้จริงนะผมลองถ่ายภาพขำๆนะผมขึ้นภาพไว้ช่วงท้ายแล้วกันว่าภาพที่ได้จากตัวนี้เป็นยังไงนะครับ โอเค เอาเป็นว่างานกล้องตัวนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ด้านอื่นๆ ก็คือจัดหนักจัดเต็มทั้งหมดเลยนะครับ สามารถทำได้เหมือนกับตัวแพงๆของเขาทุกอย่างนะครับ โคลนแอปทำได้เหมือนกันทุกอย่าง สแกนนิ้วมีให้ สแกนหน้าก็น่าจะมีนะ รหัสผ่านและความปลอดภัย ปลดล็อกด้วยใบหน้าก็มีนะครับ แล้วฟีเจอร์ด้านอื่นๆเนี่ยมีมาให้เหมือนกับตัวท็อปเรือธงของเขาเกือบทุกประการนะครับ คือแบบไม่กักเลยนะครับ ไม่มีการกักเลยทั้งสิ้น และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่ Redmi 9 ตัวนี้ทำได้นะครับ ในวันนี้ผมเป็นการพรีวิวคร่าวๆเท่านั้น นี่ขนาดว่าคร่าวๆนะ ยังนานขนาดนี้นะครับ คือผมตกใจหลายด้านมากว่า เฮ้ย มันดีกว่าหลาย ๆ ตัวที่ผมเคยจับมาในเรทราคาเดียวกันนะเอาเป็นว่าเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทดสอบอะไรนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวเจอกันแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนด้วยความที่มันโหดขนาดนี้ไม่พลาดนะครับ ผม test ให้แบบเต็มที่เหมือนเดิม และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแจ้งเตือน กดอะไรก็ได้ แล้วแต่จะกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพส่งท้ายกันว่าตัวนี้ถ่ายออกมาคร่าวๆเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกัน แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าเลยแล้วกันนะครับ See you again ครับ บ๊ายบาย